เชิญนะ
ท่านประธานครับกับผมสุนัย จุลพงศธรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสัดส่วนนครสวรรค์พรรคเพื่อไทย ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่หาทางออกให้การอภิปรายวันนี้เดินต่อไป ต้องกราบขอบพระคุณคุณอภิสิทธิ์ขอประทานโทษเอ่ยนามท่านในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ที่ท่านได้เสนอแนวคิดที่แตกต่างกันกับฝ่ายรัฐบาล ลักษณะ การอภิปรายของท่านนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำกันมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วครับ เวลาที่หายไป 4-5 ชั่วโมงนี้น่าเสียดายมาก แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานครับ
เอาเฉพาะประเด็นที่ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะ เดี๋ยวจะไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะ
ท่านประธานครับให้เกียรติผมเท่ากับคุณอภิสิทธิ์บ้างได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เรากำลังเสนอคนละข้างนะครับอย่าท้วงติงผมมากได้ไหมครับ ท่านประธานครับ การนำเสนอ ที่สักครู่นี้เนี่ย เป็นการนำเสนอ เสมือนหนึ่งเป็นเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้เป็นเสมือนการอภิปราย แต่ผมจะนำเสนอเหตุผลว่าเวลา ที่เสียไปเนี่ยเราควรจะรีบดำเนินการต่อไปเลยโดยไม่ต้องเลื่อน เริ่มต้นท่านประธานครับ ที่บอกว่า พระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมฉบับนี้ เป็นประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งนั้นไม่ใช่ครับ ผมจะอธิบายให้เห็นว่าเราจำเป็นต้องเร่งพิจารณาเพราะเป็นผลประโยชน์ของประชาชน เป็นผลประโยชน์ของประเทศ รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็เป็นประโยชน์7 ปีที่ผ่านมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤต 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ คนที่เดือดร้อนไม่ได้อยู่เฉพาะคนที่ถูกจำคุกเท่านั้น แต่คนที่เดือดร้อน อยู่ในภาวะที่ต้องได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตแล้วเราไม่สามารถจะนำพาประเทศชาติพัฒนาได้ ถ้าเราจะกล่าวว่า กฎหมายฉบับนี้ เสนอทีไรมีวิกฤตทุกที ท่านประธานครับ มองความจริงด้วย ว่าเรามีส่วนในนั้นหรือไม่ เริ่มต้นผมจะขอนำเสนอก่อนว่าการนำเสนอกฎหมายฉบับนี้ถือเป็น สัญญาประชาคมอย่างหนึ่ง การเลือกตั้งครั้งสุดท้าย คงจำได้นะครับเมื่อ3 กรกฎาคม 2554 ที่เรามีการลงคะแนนกันนั้น ทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านและทุกพรรคเราได้เสนอปัญหาต่อประชาชน เพื่อจะเรียกร้องให้ประชาชนไว้วางใจเรา ผมยังได้มีโอกาสไปนั่งออกรายการโทรทัศน์ร่วมกับเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาธิปัตย์ขอประทานโทษเอ่ยนามท่าน ท่านวินัยครับ เราต่างเห็นตรงกันว่าเราต้องหาทางปรองดองกันในบ้านนี้เมืองนี้ ด้วยวิธีการจะเป็นอย่างไรนั่นเป็นเรื่องการนำเสนอต่อประชาชน ท่านประธานครับ การนำเสนอแนวทางต่อประชาชนในประเด็นนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ประชาชนวิตกกังวลต่อวิกฤตของบ้านเมืองที่มีมายาวนานตั้งแต่รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 การเสนอให้มีการปรองดอง เป็นประเด็นสำคัญ ถ้าพรรคไหนไม่เสนอให้มีการปรองดอง จะไม่ได้รับคะแนนอย่างแน่นอน แต่เมื่อต่างฝ่ายต่างเสนอให้มีการปรองดองก็เป็นสิทธิของประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศเขาจะลงคะแนนให้ แน่นอนที่สุดครับ การนำเสนอแนวทางของพรรคเพื่อไทยได้รับความเห็นชอบจากประชาชน ได้รับความเชื่อมั่นเราจึงได้เสียงเกินครึ่ง เสียงเกินครึ่งนี้ไม่ใช่เรื่องการซื้อเสียง เสียงเกินครึ่งนี้เป็นผลมาจากความวิตกกังวลของประชาชนทั้งประเทศต่อปัญหาวิกฤตของบ้านเมือง เมื่อเป็นอย่างนี้ตามรัฐธรรมนูญถ้าเราไม่นำเสนอ เราก็ผิดสัญญาประชาคม ก็เป็นปัญหาข้อหนึ่งในการที่จะต้องอาจจะถูกร้องต่อกระบวนการยุติธรรมได้ ดังนั้นการนำเสนอเรื่องนี้จึงเป็นการนำเสนอถือว่าเป็นสัญญาประชาคมที่เราได้รับมาจากประชาชน แต่น่าเสียดายครับ ปีแรกที่รัฐบาลได้นำเสนอเรื่องนี้เข้ามา บรรยากาศต่างๆที่เราบอกว่ามันไม่ดีเกิดวิกฤตขัดแย้งนั้นบังเอิญเรามองโลกคนละมุมแต่ด้านหนึ่งเรามองแคบเกินไป จึงทำให้เราวิตกกังวลต่อผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา ท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียกร้องวันนี้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดวิกฤตในประเทศไทยเช่นนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด ตลอดระยะเวลา 80 ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีกระบวนการความขัดแย้งรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ด้วย แล้วเราก็มีแนวทางในการดำเนินการได้ ท่านประธานครับ เราลองวางตัวตนของเราตรงนี้ไว้สักประเดี๋ยวได้ไหมครับ แล้วมองไปข้างหน้า เมื่อท่านพูดถึงเรื่อง UN ผมก็จะขอกราบเรียนว่าปัญหาวิกฤตความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้ในประเทศไทยนี้ ไม่ได้เป็นผลต่อประเทศเราเท่านั้น ผมในฐานะประธานกรรมาธิการต่างประเทศได้มีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศโดยเฉพาะในอาเซียน ท่านครับ ปัญหาความขัดแย้งเหล่านี้ได้สร้างความวิตกกังวลต่อเพื่อนบ้านไม่น้อย หลายท่านก็มีโอกาสได้เดินทาง ไปประเทศต่างๆในอาเซียนเรากำลังจะเข้าสู่ AEC ประเทศรอบบ้านเราขณะนี้ได้เตรียมการพัฒนากันหมดแล้วครับ บังเอิญ ผมอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าบางท่านในบางคนที่อภิปรายอยู่ขณะนี้ เมื่อ 15 ปีก่อน ในฐานะเลขาพลเอกชาติชายผมได้เดินทางไปที่ ประเทศลาวหลวงน้ำทา ในวันนั้นท่านเชื่อไหมครับ หลวงน้ำทามีถนนเส้นเดียวครับไม่ลาดยางด้วยครับ สนามบิน ขอประทานโทษนะครับมีควายกินหญ้าอยู่ ออฟฟิศสำนักงานสนามบินมุงด้วยแฝกครับ แต่ไปวันนี้สิครับ เขาปรับปรุงกระบวนการพัฒนาของเขาเตรียมรับมือหมด ผมได้มีโอกาสเมื่อ 15 ปีก่อนได้เดินทางไปที่บ่อเต็นและบ่อหาน เพื่อจะข้ามไปชายแดนจีน ปรากฏว่าด่านชายแดนนั้นเป็นเพิงหมาแหงนครับ แต่วันนี้พัฒนาใหม่หมดแล้วครับ ใครที่เดินทางจากจีนเข้าลาวจะเห็นชัดเจนว่าประตูเมืองของลาวที่ติดกับจีนใหญ่กว่าหนองคายอีกครับ อาคารสถานที่ใหญ่มากหลังคาเป็นพระธาตุหลวง ก้าวไปของฝั่งจีนที่บ่อหานเป็นอาคารเหมือนสนามบิน เส้นทาง จากบ่อเต็นบ่อหานไปถึง12 ปันนา เชียงรุ้งเมื่อก่อนเป็นทางคดเคี้ยวหมดจีนได้สร้างซุปเปอร์ไฮเวย์ซึ่งเป็นเทือกเขาทั้งหมด เจออุโมงค์เจอภูเขาเจาะเป็นอุโมงค์ออกจากอุโมงค์ ทำสะพานเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงดิ่งเลยครับ และนั่นคือเส้นทางที่เขาเตรียมทางทำรถไฟความเร็วสูงผ่านมาจุดนั้น สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าหลายประเทศเตรียมรับแล้ว เฉพาะที่บ่อหานของฝั่งลาวได้สร้างศูนย์การค้าใหญ่เตรียมรับที่พักสินค้า ของที่จะมาจากจีนและไหลเข้ามาสู่กระบวนการของอาเซียน ท่านประธานครับ ที่ผมกราบเรียนท่านประธานตรงนี้ก็เพื่อเห็นความเป็นจริงว่า เพื่อนบ้านเราเตรียมการรับมือกันหมดแล้วครับต่อการพัฒนาการเข้าสู่ AEC แต่ประชาชนไทยในประเทศไทยยังตีกันไม่เลิก อย่างนี้จะไม่เรียกว่าการที่เราหาทางออกให้แก่ บ้านเมืองด้วยการหาทางปรองดองจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องหรอกหรือ ท่านประธานครับเราเข้าใจผิดว่าการทำครั้งนี้เป็นผลประโยชน์ของคนคนเดียว มีการกล่าวพาดพิงถึงนายกหลายครั้ง แต่ผมจะขออนุญาตตรงนี้สักนิดเถอะครับว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นได้ใช้ความพยายามและความอดทนอย่างที่สุดในการที่จะพยายามหาทางออกด้วยทุกๆกระบวนการ ท่านครับเหตุการณ์การเสนอร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติเมื่อปีที่แล้ว ว่ากันจริงๆเราผ่านต่อได้เลยครับ แต่เมื่อท่านเสนอว่าเป็นการช่วยเหลือคนคนเดียว ด้วยไม่เหมาะสม เพื่อให้เกิดโอกาสทางเลือกใหม่ๆเราก็หยุดเรื่องนั้นไว้ก่อน เราจึงมานำเสนอในส่วนของการช่วยเหลือเฉพาะประชาชน ตรงนี้เองครับเมื่อสักครู่นี้ท่านสสจารุพันธ์พูดท่านเป็นความวิตกกังวล ผมไม่ไปโต้แย้งท่านหัวหน้าฝ่ายค้านหรอกครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ Human Rights Watch คุณแบรดอาดัมพูดนั้น มันไม่ใช่เรื่องเขาไม่เห็นด้วยกับการปรองดอง แต่เขาวิตกกังวลต่อการฆ่าประชาชน90กว่าศพที่จะถูกได้รับการนิรโทษไปด้วยอันนั้นไม่ได้ เราก็ไปพิจารณาคนละด้านกัน ท่านประธานครับสิ่งที่ผมกำลังยืนอยู่ขณะนี้ พูดในความเห็นที่อาจจะตรงข้ามกับด้านของอีกท่านหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภา เราไม่อาจจะโกหกกันได้ครับเมื่อพูดในสภาต้องพูดความจริงกันเพราะมันมีการถ่วงดุล แต่ถ้าเราไปพูดนอกสภาอันนี้ต่างคนต่างตั้งเวทีและไปใส่ไฟกันโกหกกันไปทำให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังกันอย่างยกใหญ่นั่นไม่ใช่ทางออก คำว่าระบบรัฐสภานั่นคือใช้สภาเป็นศูนย์กลางในการดำเนินการอันนี้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าการฆ่าประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไว้วิตกกังวลต่อคนในประเทศไทย แต่ว่าเป็นความหวาดวิตกของคนทั้งโลกซึ่งโลกสมัยใหม่เขาไม่ให้ทำแล้ว ท่านประธานครับเรากำลังเข้าใจว่าเป็นการช่วยเหลือคนกลุ่มเดียวผมได้นำเสนอเลยว่าเรากำลังจะหาทางออกให้กับประเทศชาติทั้งหมด ท่านประธานครับ คนที่ผิดวันนี้ไม่ได้มีอยู่พันกว่าคนนะครับ แต่มีอยู่หลายหมื่นคน ผมถามว่าคนที่ยึดทำเนียบรัฐบาลที่ประชาชนไปร่วมเนี่ยไม่ผิดหรอครับ เป็นคดีนะครับ มีการถ่ายรูปทั้งตั้งใจถ่ายกันออกทีวีเก็บเล็กคอร์ดหมดครับ คนที่ไปยึดสนามบินทั้งที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยไม่ใช่ความผิดหรอครับ เป็นความผิดที่มีอายุความ20กว่าปี แล้วไม่ใช่ยึดสนามบินเท่านี้ยังไปยึดสนามบินในภาคใต้อีก ตกลงเราจะมีความสุขหรือครับที่ประชาชนจะมีชนักติดหลังกัน 4-5 หมื่นคนอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้ความหวาดวิตกความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ร่างของ ที่ขณะนี้เสนออยู่นี้ เป็นร่างของคุณวรชัยนั้นเป็นความพยายามหาทางออกในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับ ฉันทะจากประชาชนมา เมื่อท่านบอกว่าร่างพระราชบัญญัติปรองดองเป็นการช่วยคนคนเดียว เราก็จึงนำมาเสนอว่าขอให้ช่วยประชาชนก่อนเถิดดึงฟืนบางดุ้นออกซะก่อนไฟจะได้ลดลง แต่น่าเสียดายมากครับท่านประธาน จะด้วยความเข้าใจผิดหรืออย่างไรไม่ทราบเราไปใส่ไฟกันใหญ่ ใส่ไฟจนลามมาถึงในสภาแห่งนี้เสียเวลาไป 5-6 ชั่วโมง ท่านประธานครับผมจึงมีความเห็นว่า เราไม่ควรจะเลื่อนการพิจารณา ส่วนที่ท่านได้พูดถึงว่า เป็นการละเมิดหลักนิติธรรมต่างๆนั้น ท่านประธานครับ เรื่องนี้ ตามความเป็นจริงผมได้เตรียมข้อมูลมาขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวสักนิดหนึ่ง ท่านครับ เมื่อปี 2490 ถึง 2499 ในช่วงจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี กบฏแมนฮัตตันกบฏสันติภาพ เกิดการสู้รบของคนไทยด้วยกันเองรุนแรงกว่านี้อีก แต่ ทั้งหมดจบลงได้อย่างไร เราจะบอกว่าเป็นการละเมิดหลักนิติธรรมละเมิดคำพิพากษา เอกสารในสภานี้ก็มีครับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบ 25 พุทธศตวรรษ 2499 ท่านดูนะครับ ในมาตรา 4 ได้พูดถึง การปราบกบฏการก่อจลาจล มีคำพิพากษาให้ลงโทษแล้วถึงที่สุดแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษา ว่าได้กระทำความผิดนั้น ถ้าผู้นั้นรับโทษอยู่ ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงและให้ผู้กระทำนั้นพ้นจากความรับผิดโดยสิ้นเชิงในมาตรา 4ท่านประธานครับ จะไปบอกว่ามีอำนาจเหนือผู้พิพากษาถ้าพูดอย่างนั้นยิ่งแตกกันใหญ่ แต่ว่าสภาแห่งนี้ในโครงสร้างระบบการปกครองนั้นเราเป็นตัวแทนของประชาชน เรารับอำนาจมาจากประชาชนเพื่อจะมาแก้ปัญหาและได้พิสูจน์แล้วว่าในวิธีกระบวนการการเลือกตั้งนั้นเราได้นำเสนอหนึ่งในหลายๆข้อคือเรื่องเราจะหาทางออกให้แก่ประเทศชาติในการปรองดองกันให้บ้านเมืองมันเกิดสันติสุข ท่านครับมาดูมาตรา 6 ในพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบ 25 พุทธศตวรรษที่ครับ มาตรา 6 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งท้องที่ ให้ผู้พิพากษาแห่งท้องที่หนึ่งนาย ให้อัยการแห่งท้องที่หนึ่งนายเป็นคณะกรรมการมีหน้าที่ตรวจสอบผู้ซึ่งจะได้รับนิรโทษกรรมซึ่งถูกศาลพิพากษาลงโทษคดีถึงที่สุดแล้วและยังมิได้พ้นโทษไป หรือคดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลและส่งรายชื่อต่อศาลหรืออัยการแห่งท้องที่เพื่อศาลหรืออัยการแห่งท้องที่นั้นออกหมายศาลสั่งปล่อยหรือถอนฟ้องแล้วแต่กรณีทั้งนี้ ให้ปล่อยตัวไปตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเป็นต้นไป เราจะบิดเบือนความจริงเหรอครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของเรา เราก็หาทางแก้ได้ เราบอกว่าท่านละเมิดอย่างนี้บ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้ก็เห็นอยู่ได้มาจนถึงวันนี้และดีขึ้นเรื่อยๆท่านประธานครับ สิ่งที่หนึ่ง ขอความกรุณาท่านครับผมอดทนฟังหัวหน้าท่านอย่างไรให้เกียรติกันบ้างครับ ท่านประธานครับขออนุญาตนะครับ ที่ผมต้องการให้ดำเนินการต่อไปแต่เพื่อหักล้างเหตุผล อันเป็นหัวใจแห่งสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภาคือโต้แย้งกันตรงนี้ เหตุผลที่จอมพลป.พิบูลสงคราม ออกพระราชบัญญัตินี้ก็โดยอาศัยว่าบ้านเมืองได้เข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 25 แล้ว เราจะเห็นนะครับ พุทธมณฑลที่เห็นนั้นคือสัญลักษณ์ที่ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามใช้เป็นสัญลักษณ์ว่าเมื่อกึ่งพุทธกาลเราควรจะปรองดองกันได้แล้วคนไทย ท่านประธานครับเฉพาะกฎหมายฉบับนี้เมื่อเปรียบเทียบกับกฎหมายที่ท่านวรชัยนำเสนอและเพื่อนสสนี้ ในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมายุนี้ เราจะไม่มอบอะไรเป็นการถวายสักการะแก่ท่านเลยเหรอครับ การทำให้เกิดการปรองดองหาทางปรองดองนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุด ท่านประธานครับ เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราโต้แย้งกันไปบอกประชาชนคนละฟากนั้นเป็นเรื่องที่ นั่นคือระบบนอกสภา แต่ท่านในสภาแล้วท่านฟังสองคนแล้วท่านจะรู้ว่าอะไรถูกและอะไรควร อีกพระราชบัญญัติอันหนึ่งครับ ในเหตุการณ์ระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายน 2524 เปรียบเทียบดูนะครับวันนั้นผมจำได้ มีการนำรถถังออกมายิงกองพลหนึ่งเนี่ยครับ มีคนบาดเจ็บนักข่าวบาดเจ็บมีคนตาย ท่านครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ มีการนิรโทษเลยครับ แต่มีการออกพระราชกำหนดเลยครับ ในระหว่างสมัยสภามีการออกพระราชกำหนดเลยครับ ให้ ทุกอย่างจบลง แล้วคืนดีกัน คนที่เซ็นชื่อนั้นชื่อพลเอกเปรมตินสุรานนท์ครับ พอออกเสร็จไปแล้ว ออกไปเมื่อวันที่5 พฤษภาคม 2554 บังเอิญในมาตรา3 วรรค 2ไม่อภัยโทษให้แก่คนที่ไม่มารายงานตัวครับ มีทหารส่วนหนึ่งไม่รายงานตัวพวกรายงานตัวนี้อภัยหมด ยิงกันจนกระทั่งเสาวิทยุของกองพลหนึ่งหักเลยครับ ปรากฏว่ามีการรายงานตัวจับได้แล้วอันนี้นิรโทษกรรมให้ แต่บังเอิญวรรคสองบอกว่าความในมาตรานี้มิให้ใช้บังคับแก่ผู้ที่มิได้ไปรายงานตัวต่อกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบแห่งชาติ และพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับไว้แล้วก่อนวันที่พระราชกำหนดนี้ใช้บังคับ ปรากฏหลังจากนั้น ทำยังไงรู้ไหมครับ มีพระราชบัญญัติออกมาอีกครับ แก้ไขพระราชกำหนด เพิ่มขยายให้เกิดความปรองดองขึ้นไปอีก พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้ก่อความไม่สงบเพื่อยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินระหว่างวันที่31มีนาถึง3เมษายน 2524 เขียนไว้ในมาตรา3ว่าให้ยกเลิกความในวรรคสองของมาตรา3แห่งพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้ก่อความไม่สงบเพื่อยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินระหว่างวันที่31มีนาคมถึงวันที่3เมษายน 2524ท่านครับ นั่นหมายความว่าคนไม่ไปรายงานตัวออกพระราชบัญญัติมาแก้พระราชกำหนดอีกใครเซ็นชื่อครับ เป็นบุคคลที่หลายคนเคารพนับถือท่านเป็นแบบอย่างนั่นคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ นี่เป็นกฎหมายก็ออกได้ครับ แล้วสิ่งที่ดำเนินการอันเป็นคุณูปการแห่งประเทศไทยในสมัยที่ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้ออกเป็นกฎหมายด้วยครับ ออกแค่เป็นนโยบาย 66/23 ครับ เพื่อจะสงบคนในชาติที่รบกันมายาวนานฆ่ากันเผาโรงพักเผา อำเภอ ฆ่าประชาชนมีการฆ่ากันไปฆ่ากันมา ออกเป็นแค่นโยบายครับ ในสมัยที่ท่านพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี คือนโยบาย 66/23 วันนี้พี่น้องประชาชนที่ขัดแย้งกันก็กลับมาสู่ความปรองดองกัน สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านนี้เราได้บุคลากรหลายๆคนกลับมาใหม่หมดครับ คนหนึ่งที่ผมรู้ว่าน่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกันในทางการเมืองด้วยเคยเป็นอดีตประธานวุฒิสภาด้วย นั่นคือ พลเอก อย่าให้ผมเอ่ยชื่อท่านเลยครับไม่อยากจะรบกวนใครก็กลับมาเป็น ท่านครับ วันนี้เนี่ยครับ มันได้เวลาแล้วที่เราจะต้องนำกระบวนการต่างๆมาช่วยกัน ท่านครับผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเพื่อให้เห็นว่า กระบวนการต่างๆมีความชอบธรรมทุกด้าน แต่ที่ Human Rights Watch นั้น เขาวิตกกังวลต่อการที่จะทำให้คนที่สั่งแล้วมีผลทำให้ประชาชนตาย90 กว่าศพบาดเจ็บ 2,000 กว่านั้น ไม่ว่าท่านจะบอกว่าเป็นคนชุดดำหรือคนอะไรก็แล้วแต่ เขากลัวตรงนั้นครับ และเมื่อวานนี้ครับ ศาลได้วินิจฉัย ไม่เห็นใครมาพูดเลยครับ การฆ่าประชาชน6 ศพที่วัดปทุมครับ เป็นการกระทำของ เจ้าหน้าที่รัฐ พิสูจน์แล้วคนตาย6 ศพไม่มีเขม่าวดินปืน และศาลยังวินิจฉัยด้วยว่า ไม่มีชายชุดดำตามที่นำสืบกัน ท่านประธานครับผมพูดอย่างนี้ ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกว่าผมจะมีเจตนาอยากจะให้ใครเอาเข้าคุก แต่ว่าการฆ่าประชาชนนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ที่ผมต้องรบกวนท่านประธาน รบกวนท่านสมาชิก เพราะชีวิตผมเป็นคนหนึ่งที่คล้ายๆอีกหลายคนที่นี่ ที่เข้าไปอยู่ในวงจรแล้วถูกไล่ฆ่ามาตั้งแต่ 14 ตุลา 2516 จนถึงวันนี้ เราอยากให้สิ่งเหล่านี้มันยุติสักที ด้วยเหตุที่ผมกราบเรียนท่านนี่แหละครับว่า เราได้เสียเวลา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้โอกาส พยายามคอมโพรไมซ์ที่สุด เสนอกฎหมายปรองดองคนในชาติก็เกิดวิกฤตในสภา วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ไม่มีใครไปลุกขึ้นไปทำร้ายท่านประธาน ไม่มีใครก่อจลาจลในสภาแม้จะไม่วุ่นวายแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ดุลยภาพแห่งความเข้าใจแล้ว แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ แม้จะเสียเวลาไป 4-5 ชั่วโมงจากความที่เราพยายามจะใช้กลเม็ดเด็ดพายดึงไม่ให้เกิดการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ แต่สุดท้ายเราก็ได้มีโอกาสนำเสนอข้อคิดเห็นมาถ่วงดุลกัน และนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้บอกกับประชาชน ด้วยเหตุผลคนละด้านประชาชนจะเชื่อใครจะโหวตอยู่ที่การลงคะแนนครั้งต่อไป ท่านประธานครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานกราบขอบพระคุณท่านสมาชิก ที่ทำท่าจะโห่กับผมแล้วก็ไม่ดำเนินการให้กับผมได้พูดนี้เนี่ยผมกราบขอบพระคุณจริงๆครับ แม้ว่าอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นก็ตามทีแต่ผมอยากจะกราบเรียนว่าสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภานั้น เราเชื่อมั่นในระบบรัฐสภานั้นนั่นก็คือ เราต้องใช้สภาเป็นที่แก้ปัญหา จึงกราบขอบพระคุณที่ท่านไม่ดำเนินการในทางที่ขัดขวางมากไปกว่านี้ ขอนำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อโน้มน้าวให้เพื่อนสมาชิกทั้งหมด ลงคะแนนให้แก่แนวคิดที่ว่าให้ดำเนินการพิจารณาต่อไปไม่ต้องเลื่อนเราเสียเวลามายาวนานและเราต้องเร่งในการพัฒนาโลกครับกราบขอบคุณครับ